นักเรียนอย่าดื้อกับจารย์เข้าใจเป้า
ประหยัดได้ก็ต้องประหยัดเนาะ save ได้ก็ต้อง save ไอ้เราก็ทำกับข้าวไม่เป็นด้วยสิ
อ้าวคุณเป็นสี
โอ้ย ท่านรองทรงมาตกอกตกใจเลยนะคะ
นี่กำลังจะทานข้าวเที่ยงอยู่เหรอครับเนี่ย
อ๋อใช่ค่ะ
ผมว่าไหนๆจะทานข้าวเที่ยงแล้วเรามาแชร์กับข้าวกันดีกว่า
โอ้ยดีเลยนะคะ
เอ๊ะว่าแต่ว่าวันนี้ครูเพ็ญศรีทำอะไรมาทานครับเนี่ย
อ๋อข้าวน่องไก่ค่ะ
ข้าวน่องไก่เหรอครับ
ใช่ค่ะ
ว่าทำไมไม่ทำอย่างอื่นล่ะฮะ
บังเอิญว่าเพนสีแบบถนัดซื้อข้าวแกงถุงอะค่ะก็เลยแบบว่าทำได้ไม่เป็นบ้างไม่เป็นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครูเพ็ญศรีครับ ผมบอกเลยครูเพ็ญศรีเนี่ยสู้เมียผมไม่ได้แม้แต่นิดเดียว
ยังไงอะ
เมียผมเนี่ยการทำกับข้าวนี่เก่งมากนะฮะ คือใช้คำว่าแดจังกึมเรียกพี่เลยดีกว่า
โห โอ้อิจฉาจังเลยนะคะมีคู่ชีวิตทำกับข้าวเก่ง
ใครๆเขาพูดกันทั้งนั้นแหละครับเมียผมนี่เก่งมากเลยนะครับ
<laughs> ค่ะ เดี๋ยวเพนสีจะพัฒนาตัวเองแล้วกันนะคะ
ไม่เป็นไรครับผมว่าวันนี้เรามาแชร์กับข้าวทานกันดีกว่านะฮะ
ค่ะ
ลองดูไหม ข้าวแจ๋วแจ๋วเลยแจ๋วเลย
ของเป็นสีข้าวน่องไก่ปั๊บ
เนี่ยดูครับ ข้าว แต่ว่า เป็นรูปน่องไก่
บ้านเป็นลูกน่องไก่
ผมว่าไม่เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวแชร์กินกันดีกว่านะครับกินด้วยกันดีกว่า
ต้องรบกวนนะคะท่านรองทรง
โอ้ย ไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ปัญหาคุณเป็นสี
ขอดูหน่อยค่ะขอดูหน่อยนะคะ
เอาเลยครับผมเอาเลยครับ
อึ๊บ
เอาไงฮะ
กุ้งแม่น้ำ
แดจังกึมเลย
อ๋อ อู้ ปู น่าจะเป็นปูดำ <laughs> กล้ามมันใหญ่ดี
ตั้งใจจะปั้นปูอลาสก้า แต่ว่าพอดีไปเห็นปูนาเขาปั้นมา
เพนสีว่าภรรยาของท่านรองทรงไม่น่าจะเป็นลูกศิษย์แดจังกึมอะค่ะน่าจะเป็นลูกศิษย์อาจารย์เฉลิมชัยแถวเชียงรายนะคะ
ใช่ครับ
เนาะ
มันเป็นมิติใหม่ของการทำกับข้าว นี่คือสุดยอด
นี่ถามจริงค่ะใช้เวลาปั้นกี่วันคะเนี่ย
2 วัน
โอ้ เอางั้น
สุดๆเลยครับ
มาค่ะมากินกันนะคะ กินตาปูเลยค่ะ ปั๊บ
ตานี่ใช้เวลา2 ชั่วโมงครึ่ง
โอ้ ยังไงคะ
บูด
สมควรบูดนะคะแค่ตาก็2 ชั่วโมงข้าวไม่บูดให้ถีบปากเลยค่ะ
ครูเพ็ญศรีน่าพูดไปกว่านี้นิดนึง
ทำไมคะ
ผมจะได้ขอถีบก่อน
กินน่องไก่ดีกว่านะคะ
ครับผม ผมขอทานร่วมนะฮะ
ได้เลยค่ะ ทานร่วม โอเคนะคะ อุ้ย
บูดครับ
โอ้ทำไมอ่ะดิฉันปั้นเร็วมากเลยนะคะเนี่ย
ใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
น่าจะ10 นาทีได้ค่ะ
เอ๊ะทำไมถึงบูดแล้วเนี่ย
ทำไมถึงบูดอ่ะ
มันกลิ่นบูดบูดฮะ
อ๋ออย่าก้มสิคะพอตักปุ๊บก็คือเงยกินข้าวหน่อยให้บูดฉันบูดค่ะ
ผมก็เอ๊ะทำไมกลิ่นข้าวมันแปลกๆขอโทษทีคุณสิ โอ้
ค่ะกินได้ค่ะกินได้
ครับผม ถึงว่าคุณเป็นสีไม่มีผัว
<laughs>
เฮ้ย คนนี้ทำไมคนมันเงียบๆวะเนี่ย60 บาทเอง สวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮียวันนี้คิวว่างเปล่าอ่ะ
โอ้โหจะใช้คำว่าว่างไหมดูเดี๋ยวว่างทุกตู้เลย
งั้นขอสองตู้นะ
เอาเลยตามสบายตามสบายหนู ไม่มีเหรียญก็มาแลกไปเด้อ เอ้ย
เฮียมีมุกมาสอนผมไหม
ขอดื้อๆอย่างนี้เลยเหรอ
ขออย่างเงี้ยแหละ
เคยดูตลกแบบมุกกลับคำไหมแบบหวนคำหวนอะไรเงี้ยเฮียพูดไปหนูพูดกลับมาอะไรเงี้ยกลับคำอ่ะ
ยังไง
จังหวัดนี้จังหวัดนี้ได้ไหมรู้จังหวัดทุกจังหวัดไหม
อ่ะลอง นิดนึง
เฮียเอ่ยจังหวัดอะไรไปเองต้องหวนกลับมาเฮียนะ
อ่ะลอง
เชียงใหม่
ชายเมียง
เองอะช้าเองต้องไปเลย
เอาต้องไปเลยเหรอ
จังหวัดตลกเลยเชียงใหม่ชัยเมี่ยงเชียงรายชัยอย่างงี้เองต้องอย่างงี้เลย
<laughs> โอเค
โอเคโอเคป่ะเชียงใหม่
ชายเมียง
เชียงราย
ชายเลียง
อุตรดิตถ์
อิตรดุษ
เมืองแพร่
แม่เพื่อง
เมืองเพชร
เม็ดเพื่อง
กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มิตรามหาธิโลกอมตารสถิต
กทมได้ไหม
แม่นี่ แม่
<laughs>
นี่มันต้องอย่างนี้
ได้ไหม
เอาอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอันนี้กลับกันบ้างเฮียพูดคำหวนเองพูดคำตรงเลยไหกระตัว
หัวกระต่าย
ไหกระตู
หูกระต่าย
ไหกระตาง
หางกระต่าย
ไหกระ
โอ้เฮีย อยู่ใต้หางกระต่ายอ่ะ
ไม่พูดวะใส่เป็นตัวผู้ไม่เป็นไร
เสร็จแล้วปะเนี่ย
ไปซักผ้าซักผ้า
เฮ้ยเฮีย มันสกปรกปะเนี่ย
อะไรวะไหนดิดูดิ
เสื้อ ทั้งสองตู้เลยอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
เนี่ย มันไม่สะอาดเลยอ่ะ
เฮ้ยแต่เครื่องเฮียมันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะเว้ยแล้วเมื่อกี้เองใส่พวกน้ำยาหรือว่าผงซักฟอกลงไปป่ะ
น้ำยาอะไรเฮียใส่ทำไมอ่ะ
เอ้า ซักผ้าก็ต้องใส่ดิ
เอาผมไม่รู้อ่ะงั้นต้องไปหาปะเนี่ย
ไปหามา ไหวปะเนี่ย เฮ้ยน้อง เรียบร้อยนะ
เรียบร้อยพี่
ใส่ครบหมดแล้วนะ
คมหมดแล้ว
ผงซักฟอกใส่ยัง
ใส่ละ
น้ำยา
เนี่ยหมดอ่ะ
หมด เฮ้ยแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกถึงน้ำยามันจะหมดนะเต็มที่ผ้ามันก็แค่ไม่นุ่มแล้วก็ไม่หอมแค่นั้นเอง
โหยหอมแน่นอนพี่
หอมได้ไงวะ
ใส่น้ำเงี้ยวไปแทน
โอ้ยทีหลังเองก็เอาแกงเขียวหวานใส่ไปด้วย
เอาใส่น้ำเงี้ยวจริงๆนะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ใส่ลงไปอะ
ก็น้ำเงี้ยวไงเนี่ย
เอาน้ำเงี้ยวไปทำไมอะเฮ้ย
เนี่ย
ใส่น้ำยาลงไป
ก็ผมไปร้านเขาก็บอกไม่มีน้ำยามีน้ำเงี้ยวหอมเหมือนกัน
ไม่ได้หมายถึง ขนมจีนน้ำยาน้ำยาคือน้ำยาปรับผ้านุ่ม เอาน้ำเงี้ยวใส่ตู้ไปแล้ว
แล้ว หอมไหม
หอมมันป้าดิหอมอะไรอะ เต็มตู้แล้ว ตู้พังรับผิดชอบ
ผมฝากเสื้อด้วยนะ
เดี๋ยวพูดนี่ก่อนพูดนี่ก่อน พูดนี่เลย
เฮียไม่เข้าใจนี่
ถือว่าเองไม่รู้พี่ไม่ถือโทษโกรธเองแต่เองช่วยพูดให้เฮียฟังหน่อยเถอะวะแล้วจะไม่โกรธในตู้เนี่ยร้านให้เสื้อผ้าเนี่ยซักให้ใหม่ด้วย
กลัวเลย
หายกระตู
หูก็ตาย
หายกระตัว
หัวก็ตาย
หายกระตาง
หางก็ตาย
หายกระ พูดดิฟังเลยเร็ว หายกระ เร็วหายกระ
ก็ที่อยู่ข้างใต้หางไง
ไม่ใช่พูดอย่างนั้นนี่
พูดอะไร
โอ้ยเฮียพูดฟัง
หายกระตู
หูก็ตาย
หายกระตาง
หางก็ตาย
หายกระ
ตายคำเดียวพูดไม่ได้เหรอ โอ้ยออกจากร้านไป ไปเลย เวรแท้ๆเลย เจอลูกค้าอยู่ โอ้ย ทำไงดีต้องล้างตู้ใหม่มั้งเนี่ย
แต่ทำไมเราจะต้องพูดธรรมดาแต่เมื่อเราต้องการจะให้นักศึกษาของเรามีทักษะเป็นพิเศษ
ค่ะคือจะไม่แปลกเลยค่ะถ้าพูดเป็นภาษาอังกฤษและสำเนียงนี้แต่เนี้ยครูพูดเป็นภาษาไทยค่ะ
เพราะคือพูดภาษาอังกฤษไม่ได้
เฮ้ยพูดอะไรวะมินเข้าใจเลยอ่ะ
เฮ้ยทำไมแรงอ่ะ
เฮ้ยวิน
เฮ้ยวิน
มันยังไงคะ มันยังไงคะอ๋อโอเคถ้าฟังอาจารย์ไม่รู้เรื่องเนี่ยนะคะอาจารย์ก็จะพูดแบบปกติก็ได้นะคะ
โอ้นี่มันเป็นรูปอะไรนะ
เป็นดอกไม้ค่ะครู
ถ้าครูเดาไม่ผิดน่าจะเป็นดอกกุหลาบ
กุหลาบกุหลาบ
ถือว่าโอเคนั่งได้ค่ะลูก
แต่สวยนะ
อ๋อแตงโม
มันก็สวยแหละมันติดอยู่อันนึงสักอย่างหนึ่งอ่ะมัน
พลอยตอนเธอถือเธอเหมือนมีแตงโม3ลูกเลย
เฮ้ย ลูกมันใหญ่
ลูกมันใหญ่
ไอ้นิกกี้เธอนี่นะนอกลู่นอกทาง
ขอโทษครับ
ใช่ค่ะครู
อย่าไปแซวเพื่อนอย่างนั้นสิเธออย่าไปมู่ลี่เพื่อน
บูรี่
ใครอยากกินแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงล็อกประตูเฮ้ยเติร์ก ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยจัดผีแล้วอ่ะ วันนี้อยากจัดผีสักที
ผมแจ้งความไม่ได้เลย
เดี๋ยวได้รู้ว่าคนอำผีเนี่ยเป็นยังไง ลุยมา
มันผีอ่ะ
ไม่ นี่มานานแล้ว
ไม่ใช่ก้อยเหรอ
นี่
เฮ้ยอ่ะ
เหงาไหมจ๊ะน้องสาว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เหงาไหมจ๊ะ
ไม่เหงาค่ะ
ตายยังไงจ๊ะตอนตายตายยังไงจ๊ะ ทำบุญไปให้นะจ๊ะ
จะลงอยากเหรอน้อง
อยากเหรอ
นี่ อะไร นี่ เป็นผีก็อย่าซ่ากับพี่จำไว้
พวกเรา นักเรียนรู้เปล่าว่าครูน่ารักทุกคน